ออกรถศูนย์บาทก็ได้ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วนะครับ กับคันนี้เลย สามสองศูนย์ ดีเซล มาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกเล็ก สี่ สูบ สองพัน เท่านั้นเองนะฮะ ปี สองพันสิบ รุ่นนี้เหมาะกับทุกวัยนะครับ ขับคล่องตัวเป็นรถซีดานขนาดเล็กนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถบ้านฝากขายทั้งหมดนะฮะ เราไม่ใช่เจ้าของรถนะครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางให้ โดยใช้มาตรฐานตรวจสอบให้ผู้ที่สนใจนะครับ ไร้กังวล บางคนดูรถไม่เป็นนะครับ ไม่รู้จักช่าง ไม่มีคนดูรถให้นะครับ เราเห็นผู้ใช้รถสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ เราจะไม่ทำให้รถคันคันเดียวนะครับ มาทำให้เราเสียชื่อเสียงแน่นอน เราเจอจุดไหนบกพร่องนะครับ เราจะรายงานทันทีไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับ และจะส่งซ่อมตามมาตรฐานให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ท่านจะพลาดชมรถบ้านสวยๆ เวลาที่ผมเอามาลงคลิปใหม่นะครับ คันนี้ผมได้ลองเทสดูนะครับ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ต้องได้เปลี่ยนนะครับ ได้แจ้งกับเจ้าของรถไว้แล้วนะครับ คุณสามารถกดติดตามช่องของเรานะครับ ได้ทุกช่องทาง เบนซ์พลพิสัยขึ้นฟีดอันดับหนึ่งเลยนะครับ เรามีผู้ติดตามรวมทุกช่องทาง สองแสน ผู้ติดตามแล้วนะครับ ผมได้ตรวจสอบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ของรถคันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาพร้อมกับเบาะสีส้มนะฮะ จากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น นะครับ รถเลขไมล์ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ได้ทำคลิปยาวแล้วนะครับ จะทำแค่คลิปไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ถ้าใครที่สนใจรถคันไหนนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับ ผมจะวิดีโอคอลให้ดูนะครับ เป็นคันๆไปเลยนะฮะ รับรองเลยว่าผมไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะฮะ ผมเจออะไรที่บกพร่องผมจะบอกให้หมดเลยนะครับ ถ้าต้องการให้ผมเก็บงานให้ผมก็จะเก็บงานให้นะครับ โดยที่เจ้าของรถเป็นคนจ่ายนะครับ ข้อดีของรถรุ่นนี้คือประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองคือขับสบายคล่องนะครับ ข้อเสียของรถรุ่นนี้ด้วยที่ตัวรถเขาเนี่ยเป็นซีดานขนาดเล็กนะครับ เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยก็จะขับเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างจะค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว C-Class ของ Mercedes-Benz ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ สูสีกันเลยรุ่นนี้น่าใช้ทั้งคู่นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองของรถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาเช็คโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างรถของคันนี้ก็ยังถือว่าเดิมอยู่นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับ พวกตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะ ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ โครงสร้างคันไหนที่ผมตรวจเจอว่าบกพร่องเนี่ย หรือว่าชนหนักมาเนี่ย ผมก็จะบอกตรงๆนะครับ หรือผมจะไม่รีวิวเลยนะฮะ คันนี้กาวเดิมนะครับ ดูรอยอาร์คตามขอบประตูทั้งสี่ด้านนะครับ ได้เดิมหมดนะครับ ตำหนิตรงสเกิร์ตหน้านิดหน่อยนะฮะ อันนี้สามารถเก็บได้นะครับ ทีนี้ก็มาชมสีรอบคันนะครับ ผมเจอตำหนิตรงไหนผมจะบอกทันทีนะครับ อย่างรอบคันนี้ก็จะมีรอยเล็บแมวเล็กๆน้อยๆ อันนี้สามารถที่จะขัดออกได้หมดนะฮะ แต่นี่คือรีวิวให้เห็น แบบรถแรกเข้าเลยนะฮะ เจ้าของรถขับมาฝากขายนะครับ ป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับ ถ้าจะจัดที่ ห้าแสนสามหมื่น นะครับ ก็คือให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จัดไฟแนนซ์ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราก็ไม่ได้ให้ป้ายไปนะครับ เจ้าของรถเขาต้องถอดออกนะฮะ ใส่เป็นป้ายใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากด้วยนะครับ ใครที่มีรถที่บ้านไม่ได้ใช้งานนะครับ ขอแค่โครงสร้างรถท่านดีนะครับ ผมรับรีวิวฝากขายนะครับ ต้องจอดที่ร้านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมต้องมาเช็คโครงสร้างนะฮะ เช็คเครื่องยนต์นะครับ ทดลองจนกว่ารถขับปกติเราถึงจะรีวิวให้นะครับ แล้วเจอกับผมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ